สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงานสิบใบ ให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณ มีไพ่ของการที่มีไพ่ของ The Magician นะคุณอาจจะเป็นพลังงานของความรอบรู้ในทุกๆด้าน ในการเรียนรู้ของคุณเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาของคุณนะ เป็นไพ่ของการที่คุณทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่นะครับ มีไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะ มีไพ่พลังงานของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง การบล็อกการติดต่อการสื่อสาร หรือเป็นพลังงานแห่งการที่คุณอาจจะกับเขาอาจจะได้บล็อกหรือการติดต่อสื่อสารไปเนิ่นนานแล้วก็ได้ มีคนที่อยากทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการลังเลการตัดสินใจ มีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวธาตุลม ด้วยความชัดเจนในตัวของคุณนะครับ มีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับวันเวลาที่คุณอาจจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันจะ เหมือนกับความรู้สึกที่อยู่ในปัจจุบันนะ ในตัวของคุณเนี่ยเป็นไพ่ของอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง คุณจะอยู่ในห้วงเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้งกับอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เอาบุคคลที่สาม เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่แห่งความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่แห่งการที่มีมีไพ่ของ Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งความนิ่งความเงียบ การดูถึงสถานการณ์ในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของคนที่มีความเสี่ยงใน ในสิ่งต่างๆในตัวของคุณเอง หรือการที่คุณเป็นคนที่ชอบลงทุนก็ได้ ในอนาคตมีความเสี่ยงเสมอ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ หรืออนาคตที่คุณวางแบบแผน คุณวางเป้าหมายไว้ อนาคตยังมาไม่ถึง แต่คุณจะดูถึงปัจจุบันนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ สี่เหรียญนะ เป็นไพ่แห่งการกลับมากอดกับความรู้สึกการกลับมาดูแลในตัวของคุณเอง หรือการที่ช่วงนี้อาจจะมีการที่จะต้องประหยัดในเรื่องการใช้จ่ายของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สิบดาบ เป็นไพ่ของการที่เหมือนความเจ็บกับสิ่งที่ผ่านมากับความพยายาม เหมือนทุ่มเทให้เขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดนะ มีไพ่ของการที่ Page of Cup เป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่ของความน้อยใจกับกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา มีไพ่แห่งการที่รู้สึกถึงความน้อยใจ เหมือนเป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับใคร ใครสักเท่าไหร่ แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ ชาวธาตุลมเนี่ย เป็นคนที่มีความมุมานะ เป็นคนที่มีความตั้งใจ เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย คุณพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรัก กับคนที่คุณดูแล กับคนที่คุณเอาใจใส่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนมีไพ่ของการที่ คุณกลับเข้ามาเอาใจใส่ตัวของคุณเองมากขึ้น ชาวธาตุลมเนี่ยท่านมีไพ่ของ Queen of Cup ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนข้างๆก็ได้นะ เป็นไพ่ของคนที่มีน้ำจิตใจดี เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานในตัวของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่แห่งการที่มีไพ่แห่งการ การเวลาแห่งการหลุดพ้นห้วงเวลาต่างๆการผ่านอุปสรรคมากมายในชีวิตของคุณ เป็นไพ่แห่งการที่ผ่านพ้นไปแล้ว มีอุปสรรคมากมายที่เป็นเครื่องพิสูจน์ในตัวของคุณ ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ทำให้คุณก้าวไปสู่วันใหม่ วันข้างหน้าที่เป็นในตัวตนของคุณนะครับ ทุกเส้นทาง คุณจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง มีเส้นทางหลายเส้นทางที่ให้เลือกเดินนะ ในตัวของคุณอยู่นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่อันสุดเนี่ย เป็นไพ่ของความเข้มแข็งการมีสุขภาพที่ดีในตัวของคุณเอง หรือการที่คุณออกกำลังกายให้กับตัวของคุณเอง เป็นไพ่แห่งความเป็นอิสระ หรือความที่ เข้มแข็งนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เมื่อมีไพ่ของเซลติคอสเนี่ยเป็นไพ่ของสิบใบนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม วันเวลาสิ่งต่างๆ วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยน ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ หัวใจคนก็เปลี่ยนได้ โชคชะตาอาจจะเป็นพลังงานการเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นไพ่แห่งการปิดกั้นในตัวของคุณเองแล้วก็ได้ หรือคุณเป็นฝ่ายที่อาจจะ ไม่เป็นฝ่ายคนที่ชัดเจนกับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณจะดูถึงความชัดเจน เพราะคุณเคยผิดหวังกับเรื่องความรักมาก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เคยผิดหวังกับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับคุณด้วยก็ได้ มีมีพลังงานการที่คุณกลับมาดูแลในตัวของคุณเองมากขึ้น เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้ว เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณ ในวันที่คุณนิ่งเฉย ในวันเวลาที่คุณไม่แคร์เขา เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณเคยมอบสิ่งดีๆให้กับเขา ความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา มีคนที่ยังคิดถึง มีคนที่ยังโหยหา มีคนที่คิดถึงห้วงเวลาดีๆ วันเวลาดีๆ ที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ หรือกับตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ ไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงกับคุณดีนะ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาอยู่หรือเปล่าในความรักในความสัมพันธ์อขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนก่อนนะครับอขอเช็คพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณ มีไพ่พลังงานของไพ่สี่เหรียญนะมีคนที่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวมีคนทิ้งให้คุณ ในวันที่เขาไม่แคร์คุณนะที่เป็นไพ่แห่งการที่เขาไม่ได้แคร์คุณนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Pentacles แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่เดินหน้าคุณไม่เคยถอยคุณทุ่มเททุกๆอย่างในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับเป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีสิ่งใหม่ๆที่คุณจะเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองหรือในมือของคุณในอนาคตของคุณในความหวังของคุณนะครับเป็นไพ่ของการที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของคุณเองหรือการสร้างรากฐานให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะเพราะมีไพ่แห่งการที่อาจจะมีคนอดีตคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตเคยวางแบบแผนเคยมีความฝันเคยมีความหวังด้วยกันมีไพ่แห่งความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมานะเป็นฝ่ายเขาแต่ที่จะเป็นฝ่ายที่ทนทุกข์ทรมานในความรู้สึกในสิ่งที่อดีตที่ผ่านไปแล้วเขาไม่เคยไขว่คว้าโอกาสที่คุณเคยมอบให้กับเขาก็ได้เป็นไพ่แห่งการมีกำแพงความอึดอัดหรือเป็นฝ่ายเขาที่ก่อปัญหาเรื่องราวซ้ำๆซากๆก็ได้นะมีไพ่ของหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและการยอมรับกับความเป็นไปนะเป็นไพ่ของการเคลียร์ใจใครมีความลับใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ เด็กถือไม้เท้านะเป็นไพ่ของ The World นะครับเป็นไพ่ของ Major ใบสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาในตัวของคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่คุณมีประสบการณ์มากขึ้นคุณรู้ถึงนิสัยใจคอของคนที่เข้ามาก็ได้หรือการที่คุณมองคนออกก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือมีไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเขาห่วงใยเขาดูแลเขาทุกๆอย่างก็ได้นะมีไพ่ของคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความรู้สึกดีๆด้วยกันต่างฝ่ายต่างเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึก ที่เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขามีความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันและกันอยู่นะเป็นไพ่พลังงานของไพ่เอทออฟครับเป็นไพ่ของจัสติกชาวตุลลัคนาตุลเป็นไพ่พลังงานของการที่มีคนที่ผิดสัญญาก็ได้หรือคำพูดคำจาหรือการที่คุณกับเขายังมีพันธะผูกพันในเรื่องกฎหมายด้วยกันก็ได้นะมีไพ่ของคนที่อดีตของคุณนะที่มีโอกาสที่คุณกับเขาได้วนกับการเวลานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะเพราะมีไพ่แห่งการเวลานะเป็นการเรียนรู้หรือมีไพ่ของคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมที่เข้ามาก็ได้หรือมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรต่างประเทศหรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ความยุติธรรมก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะดูถึงการกระทำและพฤติกรรมของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างนะ มีไพ่พลังงานของการวนกลับการหวนคืนสามเหรียญ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนการปรับความเข้าใจการพูดการคุย หรือการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้ คนคนนี้ที่มีไพ่พลังงานความเจ้าชู้ความไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึก แต่ตอนนี้ในความรู้สึกของเขามันอาจจะเป็นไพ่แห่งการคิดวกวนในความรู้สึกในตัวของเขาว่าเขาขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวของเขาไปก็ได้ อยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ มีคนที่ขาดเป้าหมายในชีวิตของเขาไปก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่อาจจะเคย เคยมีความที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณเป็นฝ่ายเขาที่เหมือน เหมือนไม่ได้ชัดเจนกับคุณกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของ The Fool เนี่ยเป็นคนที่อาจจะไม่มีแบบแผนไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในตอนนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่แห่งการที่ มีไพ่ของการที่เหมือนกับการที่คุณกลับมาดูแลตัวเองแล้ว มีคนที่จะเสียดาย มีคนที่จะเสียใจกับสิ่งที่เขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปก็ได้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ King of Cup เป็นไพ่แห่งการอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึก อยากกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง ราชาแห่งสายน้ำนะ เป็นไพ่แห่งการที่คนที่มาเอาใจ คุณ อ้อนวอนคุณขอร้องคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่แห่งการปิดกั้น การบล็อกการมีกำแพง หรือคุณกับเขาเคยห่างกันไปนาน ห่างกันไปเนิ่นนาน หรือในวันเวลาที่คุณอยู่ด้วยกัน ความห่างในหัวใจมันมีในความรู้สึก ในตอนเนี้ยการที่กาลเวลาหรือคุณห่างออกจากเขามาทำให้เขารู้แน่ชัดแล้วก็ว่าความรู้สึกที่คุณกับเขาห่างกันไปเนี่ย คุณคือคนที่ห่วงใย คุณคือคนที่คอยเกื้อกูลเขานะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Wands นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญ เป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในตัวของเขาในตอนนี้ก็ได้ มีไพ่แห่งความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นในตัวของเขา หรือเขาอาจจะทุ่มเทกับงานเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ หรือเขาอาจจะเป็นการกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีไพ่ของ Queen of Pentacles คุณคือคนที่เหมือนความมั่นคงสำหรับเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของคนที่เคย support คนที่เคยห่วงใย คนที่เคยดูแลในความนิ่งของคุณในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กลัวกับความนิ่งและความรู้สึกต่างๆในตอนนี้ของเขาก็ได้ เขาเป็นคนที่ว้าวุ่นและกังวลใจในตอนนี้ มีไพ่ของเจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริง หรือเขาเคยพูดโกหกกับคุณไว้ เขาก็หวาดระแวงกับคนที่เขาไปคบด้วย ว่าจะโกหกกับเขาหรือเปล่าก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ ความ เป็นรองเขาก็ได้ หรือเขาอาจที่จะไปพบเจอใครแล้วคนคนนั้นของเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะ ในตอนนี้เป็นไพ่แห่งการ move on นะ เป็นไพ่แห่งความที่เหมือนกับความรู้สึกที่มันนิ่งขึ้นในตัวของคุณด้วยก็ได้ ในตอนเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างการที่จะมีคนขับเข้ามาเนี่ยคุณจะดูถึงการที่เขามาพร้อมทุกๆอย่างการเคลียร์ใจการปรับความเข้าใจมีไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนความชั่งใจถ้าไม่ได้ยุติธรรมสำหรับคุณ คุณก็อาจที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกก็ได้ เพราะชาวธาตุลมเนี่ยเป็นไพ่ของความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของความเป็นผู้นำครอบครัวด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่ของคุณเผชิญหน้ากับปัญหามาเยอะ คุณเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่ปรับเปลี่ยน เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอนะ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไวด้วยนะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ ความทุ่มเท ความเสมอต้นเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณจะดูถึงความที่เหมือนกับคนคนหนึ่ง เหมือนความทุ่มเทของเขานะ เป็นไพ่แห่งการเดินหน้าเข้ามาครั้งนี้ของเขานะ มีไพ่แห่งการที่ในวันที่เขาอาจที่จะไม่แคร์คุณในวันเนี้ย เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับความรู้สึกที่โดดเดี่ยว เหมือนความรู้สึกที่อ้างว้าง ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับความรู้สึก ในวันที่คิดถึงคุณ ในวันที่คุณไม่ได้อยู่เคียงข้างเขา ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เศร้าในความรู้สึกลึกๆ ภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็ง แต่ภายในของเขาอาจจะดูมีไพ่ของความที่กังวลในเรื่องอนาคตในตัวของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ เพราะอาจจะเป็นการที่เขาหวังถึงเรื่องอนาคต การที่มีเป้าหมายกับคุณ เป็นฝ่ายเขาที่อยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขา มีไพ่ของ Wheel of Fortune นะครับ เป็นไพ่ของโชคชะตาสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับโชคชะตา อยู่กับวันเวลา มีไพ่แห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังมีสายใยบางๆ ที่ยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณกับเขาก็ได้ หรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากจะดูสถานการณ์ต่างๆ ที่จะกลับเข้ามาขอโอกาส การง้อขอเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Star ชาวกุมลัคนากุม เป็นไพ่ของความโดดเด่นในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของการมีเสน่ห์ในตัวของคุณ เป็นไพ่แห่งการที่คุณมีการปกป้องในตัวของคุณเองด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการกลับเข้ามาคราวเนี้ยคุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนกับคนคนหนึ่งนะ มีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของสามดาบ เพราะคุณเคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของคนคนหนึ่งมาแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการตื่นรู้ ถ้าไม่มีการไปเรียนรู้มา มันไม่มีข้อเปรียบเทียบ มันไม่มีข้อชั่งใจ เหมือนเขาทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้ ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ เหมือนเขาเป็นคนที่มาทุ่มเทกับคุณ เหมือนมีอนาคตร่วมกัน เหมือนสร้างเป้าหมายเดียวกัน เหมือน เหมือนการที่คุณกับเขามีสิ่งดีๆที่ยังมีความผูกมัดและผูกพันซึ่งกันและกัน เป็นฝ่ายเขาที่ยังลืมคุณไม่ได้ เป็นฝ่ายเขาที่ยังโหยหากับความรู้สึก เขาอยาก อยากที่เหมือนเขาขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ เขาจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้ากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของเดอะซัน ความสุขความสมหวังความอบอุ่น การที่คุณกับเขาเคยมีรอยยิ้มด้วยกัน เคยมีความสุขด้วยกัน มีเป้าหมายและชัยชนะเส้นทางเดินอย่างชัดเจน ในตอนเนี้ยเหมือนเขาไม่มีความชัดเจนในตัวของเขาก็ได้นะ มีไพ่ของความคิดถึงนะ มีไพ่ของ The Hierophant เป็นพลังงานของคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันในความรู้สึก หรือการที่คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกัน ยังตัดกันไม่ขาด หรือสำหรับบางท่านอาจที่จะหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆ หรือการที่พบเจอกับคนใหม่ๆ ที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่คุณคือคนที่ดี คุณคือคนที่ห่วงใย คุณคือเป็นคนที่ห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูกเหมือนทุ่มเททุกๆอย่างให้แก่เขานะ เป็นไพ่ของเขาก็รู้สึกที่ ไปแล้วในการที่เขาไปทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นฝ่ายที่เบื่อกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของความเจ็บปวด มีไพ่พลังงานของไพ่สิบดาบ มีไพ่ของการปัญหาที่เข้ามาในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเป็นการที่แก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาที่มันยุ่งเหยิงในตอนนี้ของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งการที่มีความขัดแย้งมีปัญหาในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอยู่นะ มีไพ่แห่งการที่เหมือนกับการกลับมาครั้งเนี้ยมีคนที่ตื่นรู้ มีคนที่มีสติ คุณคือคนที่เคยเกื้อหนุน คุณคือคนที่เคยเกื้อกูล คุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขา เป็นไพ่ของการที่เหมือนบุพเพนำพา คุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับ รอคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานนะครับ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่เท่าเทียม คนที่ยุติธรรม คนที่ พร้อมที่จะห่วงใย พร้อมที่จะเกื้อกูล พร้อมที่จะเกื้อหนุน ซึ่งกันและกัน กลับมาคืนดีซึ่งกันและกันนะ อ่า ขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ ความเบื่อนะ ลึกๆแล้วความรู้สึกเนี้ยคุณก็เบื่อกับการกระทำของเขามามากพอแล้วก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ซ้ำๆแบบเดิม จนคุณเหมือนกับการเอื่อมละอาก็ได้นะ มีไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืน ในความรู้สึกของคุณก็ชั่งใจในความรู้สึกนะ ว่ากลับเข้ามาคราวเนี้ยจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้นหรือเปล่า รักคุณเหมือนอย่างที่คุณให้ความรู้สึกดีๆที่คุณให้กับเขาหรือเปล่าก็ได้นะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้า เอ้ย เก้าดาบนะครับ เป็นไพ่แห่งความเครียดความสับสนความวกวนในตัวของเขาก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่ที่จะเป็นคิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้ดีแฮงแมน มันยังเหมือนมีปมในใจในความรู้สึกที่คุณกับเขายังมีกันอยู่ก็ได้ การแก้ไขปมหรือการที่ชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่ของการการเวลาสิ่งต่างๆ มีไพ่ของการที่เหมือนกับความรู้สึกที่มันอยู่กับในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณนะ ความทุกข์ที่ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว อนาคตต่างๆ คุณเป็นคนที่วางแบบแผน คุณเป็นคนที่วางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองอยู่แล้วนะครับ มีไพ่ของ The Hierophant เป็นไพ่ของการเดินหน้ากลับเข้ามาของคนคนหนึ่งก็ได้ หรือเป็นคนที่อาจจะมีไพ่แห่งการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุลม มีไพ่แห่งการเดินทางกระทันหันในช่วงนี้ก็ได้นะ มีไพ่ของจัสติกนะ มีไพ่พลังงานของไพ่หนึ่งดาบนะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor มีไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสาร มีไพ่แห่งการที่คลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เป็นไพ่ของความนิ่งเงียบในตัวของคุณแล้วก็ได้นะ ในความรู้สึกคุณจะดูถึงสถานการณ์ที่คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ของการที่คุณมีความมั่นคง คุณมีเสน่ห์ คุณมีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ หรือมีไพ่ของสำหรับบางท่านอาจจะอยากอยู่เป็นโสดก่อนก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่เดอะฟูล การหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ มีไพ่แห่งการที่คุณเดินหน้า แล้วก็ได้นะ ในการปล่อยไปกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะ มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโทษ นะ มีคนที่อยากกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นไพ่แห่งการที่ คุณจะดูถึงการกระทำและการเกื้อหนุนและเกื้อกูลของคนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง ที่จะกลับเข้ามาสัญญาคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่ กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับที่ท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ สอบถามข้อมูลในการดูดวงกับหมอโต๊ดได้ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ